สวัสดีค่ะ หลายๆคนคงได้ยินคุ้นหูกับชื่อชคต.แล้วรู้หรือไม่คะว่าชคต.คือใคร มีที่มาอย่างไร แล้วพวกเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง และมีความเกี่ยวข้องกับกรมการปกครองอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย มุ่งพัฒนาคน สร้างสันติสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีการดำเนินการตามนโยบาย dopa Flagship ห้า เอ สองพันยี่สิบห้า Leave No One Behind อำเภอปลอดภัยที่ปลายด้ามขวาน เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนการบริหารงานในระดับพื้นที่ เชื่อมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ให้เกิดความรัก ความเข้าใจ และความเข้าถึง นำไปสู่การพัฒนาอย่างสันติสุข โดยร่วมมือกับคนในพื้นที่จัดตั้งชคต.หรือชุดคุ้มครองตำบล ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการระดับตำบล ที่อยู่ภายใต้การดูแลของนายอำเภอ มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย ในพื้นที่ตำบลของตนเองค่ะ ชุดคุ้มครองตำบล มีภารกิจหน้าที่สนับสนุนงานดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา เป็นการบูรณาการระหว่างกำลังอาสาสมัครประจำถิ่น ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก เนื่องด้วยมีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ และมีความเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างดีค่ะ ชุดคุ้มครองตำบล มีภารกิจหน้าที่และความรับผิดชอบสำคัญ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในพื้นที่ตำบล จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนี้ หนึ่ง ติดตามตรวจสอบภัยคุกคาม ด้านความมั่นคง และสนับสนุนการดำเนินการของส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ สอง สนับสนุนการป้องกันและปราบปรามกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง สาม สนับสนุนการรักษาความปลอดภัย สถานที่สำคัญและชุมชน สี่ สนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้า สนับสนุนการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน หก สนับสนุนงานการเมือง การพัฒนาพื้นที่ และพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง เจ็ด สนับสนุนการรักษาความปลอดภัย ขบวนรถไฟและเส้นทางรถไฟ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านนายอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอคะอยากจะทราบว่าทางหน่วยงานในพื้นที่ได้ให้การสนับสนุนชุดคุ้มครองตำบลบาโระในด้านใดบ้างคะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นนะครับที่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งประจำอยู่ที่ชุดคุ้มครองตำบลนะครับก็ที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนทั้งด้านยุทธภัณฑ์วัตถุอุปกรณ์นะครับเรื่องการฝึกอะไรต่างๆก็ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องทำให้กำลังพลมีขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ส่งผลให้การทำงานรักษาความเรียบร้อยกับพี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับกำลังพลก็มีความปลอดภัยในการทำงานมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆเลยนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้หนูได้มาสัมผัสกับบรรยากาศเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆชุดคุ้มครองตำบลบาโระในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
การปฏิบัติภารกิจของชคต.เป็นความร่วมมือกับหน่วยกำลังทหาร ตำรวจ ส่วนราชการในพื้นที่ กำลังภาคประชาชน และประชาชนในพื้นที่ โดยใช้ความคุ้นเคยของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับประชาชน โดยใช้หลักการให้คนในพื้นที่ดูแลคนในพื้นที่กันเอง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีก่อให้เกิดการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ พี่คะ เหตุผลสำคัญที่พี่เลือกเข้ามาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เป็นชุดคุ้มครองตำบลบาโระเพราะเหตุใดคะ
ประการแรกที่มาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่รับผิดชอบในพื้นที่ตำบลบาโละก็คือหนึ่งเพื่อรักในชุดที่เป็นสมาชิกอสสองก็คืออยากจะมาปกป้องพื้นที่หรือหมู่บ้านของตัวเองก็คือใจหลักๆอยากมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เลือกที่มาอยู่บาโละด้วยก็เพราะพื้นที่นี้ก็คือบ้านเราเพื่อจะมาปกป้องและก็ดูแลความเรียบร้อยและความสงบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลบาโละด้วยครับ
ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ความรู้สึกของคนในหมู่บ้านที่มีพี่ๆชุดคุ้มครองตำบลบาโระมาปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันภัยในด้านต่างๆ พี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เราก็รู้สึกว่า อ่า การทำงานของเขา จากที่เอาตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็คือเขาเดินตระเวนไปตาม ตามทางน่ะค่ะ ก็รู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามี มีเพื่อน มีใครที่คอยดูแลเราให้เกิดความรู้สึก อ่า อบอุ่นใจน่ะค่ะ ขอขอบคุณชุดคุ้มครองตำบลมากค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ชุดคุ้มครองตำบลหรือชคต.ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ และมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แต่พวกเขาเหล่านี้ยังคงยืนหยัดที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เพื่อปกป้องพ่อแม่พี่น้อง รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ ขออาสาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการรวมพลังสร้างความสงบสุขในพื้นที่บ้านเกิดของตน ให้เป็นพื้นที่สันติสุขได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ